สวัสดีค่ะ มาเบิ่งผลิตภัณฑ์จากบ้านน้องอุ้มบุญค่ะ ก็เป็นเสื้อ free size ค่ะ คุณแม่ เอฟ ซี เฮ็ดมาให้พ่อได้เป็นค่าอาหารให้น้อง เป็นผ้าถุงด้ายมัดหมี่ก็มีค่ะ ท่านใดสนใจก็ทักมาได้ทางเบอร์พ่ออูด ศูนย์ แปด หนึ่ง ศูนย์ ศูนย์ ห้า แปด เจ็ด เก้า สอง เพจก็มีค่ะ เป็นเพจขายของ ผลิตภัณฑ์จากบ้านน้องอุ้มบุญก็ทักเข้าไปเด้อค่ะ ขอบคุณค่ะ สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ สวัสดีพี่น้อง เอฟ ซี ครับ นี่ มีของมาฝากคือเก่าครับ พี่น้อง เอฟ ซี ใจดีเพิ่นฝากมาให้ครับ มาจากคุณ ไรไรวิน ไรวิน คุณไรวินนะครับ จะเป็นอย่าง
ก็ขอบคุณหลายๆเด้อค่ะสำหรับของฝาก
คุณไรวิน
ให้ผู้อูดเปิดเบิ่งเป็นนี่หยัง
เนี่ยกินละนี่ โอ้
คือบ่ปาดทั้งผีก้นปาดยาวไปผีก้น
ตัดทั้งที่ก็ได้ ก็ที่ออกหมดละ
<laughs>
เป็นบ่
ปาด
ของฝากจากพี่น้อง เอฟ ซี นะครับ ขอบคุณพี่น้อง เอฟ ซี นะครับเด้อที่ให้ น้องได้มีอยู่มีกินครับ น้องอุ้มบุญโอ้ เมลอนตัวนี้ นี่ครับเมลอนเขียวหลายๆ ตาเสียบเลยล่ะ ลูกยังไง นะ
ตะลูกใหญ่ๆหน่อย
เมลอนนะ ขอบพระคุณหลายๆนะครับเด้อครับ นี่ก็พ่ออุดเพชรที่เกี่ยวหยามาเอามาฝากพี่น้อง จงมีแต่ความสุขความเจริญนะครับความเจ็บบ่ได้ความไข้บ่ให้มี เป็นดอกกระเจียวแก่
ดอกแก
ก็เลยเอามา
เห็นงามก็เลยเก็บมา
มาฝากลูกสาว เอามาให้ลูกสาวเล่น กินได้เลยครับน้องผมกินได้ เป็นยาคือกันครับ เดี๋ยวผมบอกไม่หล่อนก่อนจักหน่อย
ก็ขอบคุณหลายๆเด้อค่ะสำหรับของฝากมาให้กับบ้านน้องอุ้มบุญ อันนี้ก็เป็นเมลอนค่ะ ใส่พระอูดปาดให้น้องกินเบิ่งก่อนค่ะ มาเบิ่งอาการน้องอุ้มบุญตอนนี้ค่ะ เป็นจั่งใดพี่น้องคือกล่องสีสั่นนี่นะ ขากล่องมีปัญหา เบิ่งค่ะน้องอุ้มบุญ
อยากกินเมลอนบ่ บุญ
พูด
พ่อจะบอกให้กิน
พูดแล้วอาบน้ำติคือเล่นดิน
อาบน้ำอาบน้ำเว้น
อ๋อ
อากาศร้อนๆเนี่ยก็เลยอาบน้ำให้
อืมอาบน้ำให้น้องพ่ออูดว่าอาบน้ำให้น้อง เอา ผมว่าสิมีของกินแล้วนี่เบิ่งลักษณะแล้วนี่ ยามกลางเว้นพ่ออูดก็เลยอาบน้ำให้จักหน่อย น้องบุญก็ปกติแล้วค่ะ ขับถ่ายก็ปกติแล้วเศร้าแล้ว แต่ว่าได้ข่าวว่าพี่ท่านว่าเป็นค่ะ บ่สำบาย ก็ช่วงนี้ก็น้องน้องช้างก็ บ่สำบายหลายเชือกค่ะเพราะว่าช่วงอากาศ เปลี่ยนแปลง ฝนก็ลง หญ้าก็อ่อน ก็ประกอบกันหลายอย่างค่ะ เบิ่งค่ะ ฮู้ว่าสิได้กิน โอ้ยน้อย่างอิหยังแท้
กำลังรอของแซ่บอยู่
พูดก็เฮ็ดช้าช้า เป็นตาแซ่บแท้
บอกอยู่
บอกอยู่
เอาถังใหม่เนี่ย
นั่นมาหดก็มีหม้องได้ใช้อะโลด เอา <laughs> บ่เต็มความพร้อมเลย
ใส่เด้ ซื้อมาใส่เหรอแม่
โอ้
ซื้อมาใส่จังได
คนเขาสิเฮ็ดเขาก็ต้องเตรียมความพร้อมเตรียมอุปกรณ์พร้อม
ซื้อมาใส่แล้วก็ ใส่ได้ไหม คือสิว่า ซื้อมาแล้วบ่ได้ใส่ก็สิ บ่ซื้อแล้ว
ตาแซ่บเนาะ
ชิมบ่
ซิมแหน่จักตอน
เอา
ให้ซิมแหน่
หวานบ่ซิมบ่ก่อนน้องบุญกินแซ่บบ่
นะคะพี่น้องเป็นตาแซ่บให้ เอาพอกับแม่กินก่อน หืม
โอ้เค็ดแขวครับ แซ่บหอม
หอมเนาะ
อืม
หืมหืมแม่เฮีย <laughs>
อืมทำได้ไหน
อืมแซ่บแห้งหวานหวาน หวานหวานกว่าแคนตาลูปเนาะ
อืม
เมลอน
ทำได้เฮียอีก
โอ้แซ่บหลาย อืมไม่กินดอกลูกสาว
หวานอยู่ครับ
พ่อกับแม่กินเหมือนกัน
อืม
ใส่ตู้เย็นไว้เนาะ
อืมหอม
จำพ่อน้องอุ้มบุญแซ่บ
อืม หนูกินดี เอาเอาหนึ่งก่อน
หวานดีค่ะพี่น้อง ไปแล้วพ่ออุ่น
ไปกินบ่เดี๋ยวจะได้ก่อน เออ
เฮ้ย
เออจะไหนก่อน
อยาก
เออ วักวักบุกบุก เอามาเอามาเอามา
<laughs> ของชอบเอาให้กินเทละอันนึง แม่ไข่ก็ยังแซ่บอยู่ค่ะ
ใกล้ๆเลยเจ้า เบิ่งทากินใกล้ๆเลย นั่นคนดังมาอีกล่ะ คนดังมาแล้วคนดังมาแล้ว
วันนี้ได้หมวกใหม่ครับ วันนี้
อะไรนะได้บวกไหมโอ้เขาแกล้งได้แล้วนี่
ได้หมวกใหม่ฮะ ฮะ
เขาได้เขาแกล้งได้แล้วเขาได้ให้หมวก
ค่ะคนเอ็มมา
วันนี้ได้หมวกใหม่ครับ สีเขียว
ได้บวงไหมปลาสีไหม
สีเขียว เขากำลังประมูลผมไปถูกมาแล้ว
เออ
เขากำลังกำลังประมูลอยู่นะ
ผมมุนผมมุนยัง
ประมูล
ขายของนี่
ขายยังล่ะ
อืม
ขายสดสดขายของหมูขอดิ
ที่
อ่า
เฮ็ดได้บ่ล่ะนั่น
ได้
เฮ็ดได้แล้วติ
โทรศัพท์
บอ
โทรศัพท์มัน
บอ เดี๋ยวโทรไปทำนี่เบิ่ง
แต่ว่าที่ล่างเขาเอง
ล้างเอาเองเลยไปหยัง
หลังแล้ว
จุ่มน้ำเลย
จุ่มน้ำเอาแฟบใส่เอาสบู่ใส่
เออ
<laughs>
เอาแป้งถูขัดออกล่างดีๆ
เออ คัดออกดีๆก็
รีเซ็ตเครื่องใหม่แล้วมันบ่ได้
ซื้อใหม่เลย
เป็นน้ำอันนี้อีเมล
โอ้แซ่บพอละ
สมัครเมลสมัครช่องใหม่วะ
เพิ่นก็ อันร้านเขาก็ผ่อนส่งอยู่ได้ล่ะเครื่อง
สมัครเมลสมัครช่องใหม่วะ
สมัครช่องมาอีกดิ
ซื้อซิมมาใส่ใหม่วะไปบ่บ่ทัน
คือว่าไปเขาเขาร้านเขาให้เขาเฮ็ดเบิ่ง
บ่เดี๋ยวเดี๋ยวถ้า ไปอันนี้แชทแชทเบิ่งเอาคนอันนี้
เฮ้ย
เดี๋ยวแชทถาม
แซ่บ
คนอยู่กรุงเทพเขาเป็นไอไอทีเนาะ
อืม
มาแต่ทางใดแต่งตัวหล่อแท้
มาแต่บ้านนะครับ
โอ้ซุมื้อนี้เนาะคนดังต้องแต่งตัวชุดหล่อแล้วค่ะ
อืมรอหยัง สีส้มเนาะรอ
เสื้อผ้าก็ต้อง
สีส้มแรงฤทธิ์มันตัดกับสีเขียวพอดีเลย
เออ
เออสีส้มกันแน่เห็นไก่คือสีแดงตัว
เบิ่งค่ะแต่งตัวอย่างหล่อ
รอยังขาบาน
ได้หมวกมาอีก
หมวก
ขาบาน อย่ามองไหม
เขาแกล้งเขาได้ได้หมวกมาเลย เขาให้ตำแหน่งแล้ว
บ่ขอยเบาบ่รับตำแหน่งครับ
บ่รับตำแหน่ง
เอาแต่ว่าไปดูงานมากเขาก็จะให้ตำแหน่งตัว
ตำแหน่งหยังเนาะ
เลขา
เรียกขา
ผมบ่เลียดอก
ขาเลขาเนี่ยแม่
เรียกขาเรียกขา
เลียขา บ่เลีย
ให้ ให้ให้ตำแหน่งใหม่เรียกขา
บ่ บ่เลียกับพี่น้องกันเนาะเขาก็รู้จัก
เอ
เขาต้องเรียกขา
นะ
อ
เขา
อยู่นำกันเนาะอุ้มบุญเอ้ย
มึงเอ้าอุ้มบุญอุ้มบุญสิคอหัวให้พี่เอ็มบ่นั่น
สาแก้มปองสาแก้มปองสาแก้มปอง
อุ้มบุญอยากคอหัวให้พี่เอ็มแล้ว
ปองปองเศร้าดีหรือบ่นี่ เศร้าดีแล้ว
อ่าเศร้าแล้วอุ้มบุญเศร้าแล้ว
ได้กิน
อยากคอหัวให้พี่เอ็มเด้
ได้กินเมลอนเลยเศร้าเลยเนาะ
อืม
ผมบุญเอ้ย
แซ่บ
ได้กินเมลอนเลยเศร้าเลย
แสบไม่
บัดเท่านี้สิไปทางใดเท่านี้
ไปฝุ่นนะครับไปสำนักงานเขา
อ๋อ ไปสำนักงาน ไปเป็นเรียกขา
บ่ไปอันนี้เล่นไวไฟเขาแล้ว
<laughs> อาศัยไวไฟ
ยังไม่ทันเติมเน็ตเนี่ย
ใส่ใส่ว่าลงบ่ได้คือจังสิไป
ยังมันเล่นนะใน YouTube นี่ยัง
อ่า
เล่นตัวเบิ่งหนังเบิ่ง
เบิ่งค่ะ อิ่มแล้ว ได้กินแล้วแซ่บแล้ว
เอาบุญนะ เอานี่ของเป็นหวานเป็นยานี่เอา ดอกเจียวเบิ้ง เอา
นี่เอาไปต้มเจียว
ต้มสนดอก ต้มแก้ว <laughs> ต้ม
กินบ่ล่ะมันกินได้บ่ซุนี่มัน
ต้มแก้วกับน้ำพริก
ฮะเออตัวมันสิอ่อนอยู่เลยเนาะ
เจียวกับป่นนี่
โอ้กินบ่ได้ดอกคนมันดอกแก่แล้ว
มันแก่แล้วต้องขึ้นไหมไหม
อ่า ตอนขึ้นใหม่ๆพุ่น
ดอก หบหบเป็นพวงดอกเป็นพวงอ่ะ
เอาให้อุ้มบุญกินเบิ่งกินเป็นบ่
เอาไปต้มเจ้ากับป่นน่ะคืออยู่
อ่า แจ่วกับป่น
แซ่บอยู่กินเฉย
โอ้กินนั่นนั่นเนาะ
อ่ะ
กินต้น มันเป็นหวานตัว
หวานตัวมันกินคือตะไคร้คือ
นี่เป็นวันครั้งครั้งนี้
นี่เอา
เอาวันนั้นไปต้มเจ้าก็ได้ตัว
แจ่ว
ขุดมาแต่ใส่
มาแต่ไปเกี่ยวหญ้าเทกมาก็เลย
ปลา โคก
ครับ
เก็บมาเล่นไป
โทษนะ มีอยู่บ่
นี่มีหลายก็อย่างนี้
โอ้กินหัว กินเป็นบ่
กินหัวหวาน
เอาไปให้แม่กิน
อืม
เอากินมันมีละ
เอากินกินแล้วเสิร์ฟกินแล้ว
เอ้ย พี่เอ็มมาเยี่ยมมาทัก้ทาย
โอ กินอย่างดีเลย
กินเสยแล้ว
คือสิแซ่บเนาะ หมุน ยำกรุบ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 เลย
พี่เอ็มอยากนำเลยแล้ว
น้ำลายไหลเลยครับ
<laughs>
กินน้ำลายแถวประทัน
อันนี้คนดังมาแวะมาบ้านน้องอุ้มบุญ
ไปเบิ่งเขาประมูลของก่อน ไอ้ของ วันนี้คอนเทนต์ไม่อยู่นี่
เฮ็ดแบบใดคอนเทนต์
คอนเทนต์เอฟซีเขาวอดูหลาย
ไปแล้วค่ะ
วัดวอเขาวอบอกมาหลาย
คอนเทนต์ไม่กัน
ไอ้ผมตัดผม
<laughs> ตัดผมแถหัวโลนโลนไปยังแถหัวโลน
โกนหนวด
โกนหนวดพร้อม
โกนหนวดพร้อม
<laughs>
เศร้าเหล่าพร้อม
เอา
สาวพร้อม
เขาว่าอย่าเอาหมูไปหลายๆ ปุ่นไปได้บ่ละรถนั่น
พร้อมพร้อม โอ้ย
โอ้ย
โอ้ยบัดที่ได้เริ่มบัด
<laughs> สตาร์ทจนว่าลืมลืมกันนั่นเปิดกุญแจ โอ้ยเนาะ ปุ่น
ลืมเปิดกุญแจอย่าว่าอย่าว่าอายเขา
อาขี่ดีๆเด้ออย่าให้ลงทาง
อย่าว่าเด้ออายเขา
อย่า อย่าบอกเด้ออย่าให้เขานะ ขี่ดีๆดีๆอย่าให้ลงทางเด้อนั่น ไปแล้วค่ะ <laughs> โอ้ยกินดอกกระเจียวก็เป็น เกี้ยวป่นสันดอก กะมื้อนี้ก็ได้เบิ่งน้องกินเมลอนก็ขอบคุณหลายๆเด้อค่ะสำหรับของฝากมาให้กับบ้านน้องอุ้มบุญ ขอบคุณหลายๆค่ะ ที่ยังฮักและเอ็นดูกับครอบครัวน้องอุ้มบุญ น้องอุ้มบุญกะไข้แน่ล่ะค่ะเศร้าแล้วค่ะ ก็ถือว่าเป็นปกติแล้ว แต่คุณหมอก็ให้สังเกตการไปเรื่อยๆอยู่ก่อนค่ะ บ่ทันให้ไปไส ก็ขอบคุณโครงการโคจอาณาจักรค่ะ ที่ให้น้องๆได้มีบ้านอยู่ ขอบคุณน้องเสือน้องสิงห์ก็ที่ลืมบ่ได้ก็คือแฟนคลับสุผู้สุคนล่ะค่ะ ที่คอยเป็นกำลังใจให้กับครอบครัวน้องอุ้มบุญ ซอยกดแชร์กดไลค์กดติดตามทางช่องพังอุ้มบุญ สวัสดีค่ะ